เพราะว่าคุณผมทรงผมคุณเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ ผมบาสอภิภูครับ
เออคุณไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ไปบวชครับ
เหรอ
บวชก่อนเบียด
บอกคนเบียด <laughs> ไม่ได้แก้บนอะไรใช่ไหม
ไม่ครับ
เหรอไปบวชมานานไหม
สองอาทิตย์ครับ
เราสองอาทิตย์เหรอเหรอแล้วก็จะจากนี้ก็อีกสองอาทิตย์ก็จะเบียด
ยังยังครับ
ยังเหรออยู่ใน
<laughs> บวชกันไว้ก่อนเผื่อพลาด
เผื่อพลาดเนี่ย <laughs> ปีนี้ปีนี้ติดภารกิจอะไรเปล่า
ก็มี
ประเพณีปีนี้
ทีมชาติครับ
เหรอเข้าแคมป์อยู่ใช่ไหม
เข้าแคมป์วันจันทร์ครับ
เข้าแคมป์วันจันทร์ใช่ไหมก็ก็คงจะ
น่าจะไม่ได้เล่น
น่าจะไม่ได้เล่นใช่ไหมฝากฝากอะไรถึงพี่ๆเพื่อนๆมั่งไว้ปีนี้เรา
ปีนี้ผมมั่นใจว่าเราจะได้แชมป์ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น
นี่ <laughs> เอ้จะไปดูป่ะหรือว่าอยู่ที่แคมป์ไปไม่ได้เนาะ
อาจจะซ้อมอะไรเงี้ย แต่งานเลี้ยงตามไปแน่ครับ
เวลาแล้ววันนี้มาเพื่อ
มาบอกพี่หวังว่าผมไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นใช่ไหมแต่ก็มีกำลังใจให้พรรคพวก
แบบก็อยากมาหาน้องๆเพื่อนๆด้วย
อ่าน้องเพื่อนนี่มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เขาไม่ได้มาสนาม พูดคุยเขาหน่อยสิปีนี้บาส
ก็ยังไงพวกนักบอลหรือว่าไงครับ
คนนักบอลด้วยกันกับนักบอลพี่ๆน้อง
ผมคิดว่าเดี๋ยวคงอาทิตย์หน้าพวกพี่ๆที่เล่นอะไรเงี้ยคงเข้ามารวมตัวกันครบแล้วอะไรเงี้ยก็ช่วยกันหน่อยครับ เราพลาดสองปีแล้ว ปีนี้เราต้องกลับมาครับ
ๆอ่าปีนี้ปีนี้น่าจะชนะนะ
ครับ
อ่าสู้ๆ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับบาส
ครับ